มันไม่ใช่ชนส่วนน้อยอ่ะ มันมากกว่าเสื้อเหลืองแล้วนะ มากกว่าเสื้อเหลืองนะ เพียงแต่อำนาจดั้งเดิมเขายังกุมกฎหมายนะครับกุมกฎหมายกุมกฎระเบียบกุมกลไกกุมตำรวจกุมทหารอยู่ได้แค่นั้นเอง เขาจึงสามารถควบคุมระบบอยู่ได้ แต่วันนี้หารู้ไหมว่าไอ้ระบบที่ควบคุมนั้นมันก็กลวงวันนี้ทหารประเภทแตงโมตำรวจที่เป็นมะเขือเทศที่รอจังหวะจะพร้อมกับคนเสื้อแดงลุกฮือขึ้นสู้ก็เยอะแล้วนะ ดังนั้นเราต้องช่วยกันพี่น้องอย่าให้มันเกิดสงครามกลางเมืองเลย แต่ถ้าวันนี้อภิสิทธิ์ยังบริหารประเทศหลีกไม่พ้นครับ หลีกไม่พ้นสงครามกลางเมืองแน่นอน นะครับ เพราะการปราบพวกเราที่ราชประสงค์นั่นมันเหมือนกับเสียงปืนนัดแรกระเบิดแล้วที่ผมพูดเรื่องอาร์เซมัน พูดถึงเรื่องแรมโบ้นะ ไม่ใช่พูดเล่นนะครับพี่น้อง ไอ้เรื่องฝึกอาวุธเรื่องจริงทั้งนั้นแหละผมบอกให้รู้แต่ไม่ใช่เป็นความลับเลยนะ และไม่ใช่ฝึกแค่เขมรครับในลาวก็มีในเวียดนามก็มี นะครับในพม่าก็มี ดีไม่ดีอาจจะไปฝึกถึงซาอุดีอาระเบียก็มี ต่อไปฝึกรัสเซียก็มี พี่น้องต้องเข้าใจด้วยนะ เพราะวันนี้การบริหารประเทศนะครับ โดยรัฐบาลอภิสิทธิ์ภายใต้การบงการของระบบอำมาตย์มันโง่บัดซบ คนเสื้อแดงสู้ด้วยมือเปล่าอาริสมันมันเท่าแต่ร้องเพลง แล้วมึงไล่มันลงใต้ดินไอ้มึงไล่นักร้องไปเป็นนักรบมึงฉลาดที่ไหนวะ มันร้องเพลงอยู่ดีๆมึงไล่มันเข้าป่าไปไอ้โง่ชิบหายเลยไอ้พวกนี้นะ และพี่น้องอย่าลืมว่ามันต้องไปผ่านการฟักตัวกันมาสักสองปี ไอ้คนที่ตะเลิดหนีไปตรงนี้เนี่ยเราก็ผ่านบทเรียนมาแล้ว นั่นมันไปก่อตัวขึ้นมาที่เตรียมจะกลับมาใหม่พอกลับมาใหม่ครับทีนี้ครับมันมีการจัดระบบระเบียบมีเป็นหมวดมีเป็นหมู่มีเป็นกองทัพขึ้นมาครับพี่น้องครับไปไกลเลยนะ พอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่หยุดได้ ก็เหมือนกับเสียงปืนนัดแรกที่เกิดขึ้นสมัยพรรคคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์สมัยก่อนเขาก็สู้โดยสันติ และสฤษดิ์ก็ประหารชีวิตเขา ประหารชีวิตในรวมวงพันธ์ที่บางขวางประหารชีวิตครูครองจันดาวงศ์คุณทองพันธ์สิทธิมาศที่สนามบินสว่างแดนดินยิงเป้ากลางสนามกลางลาน ถือว่าตัวเองมีอำนาจสั่งฆ่าคนด้วยมาตราสิบเจ็ด แต่สิ่งที่มันออกมาคืออะไร คนเหล่านั้นก่อนเข้าสู่หลักประหารเปล่งคำขวัญ นะครับจักรวรรดินิยมจงพินาศประชาชนไทยจงเจริญประชาไทยจงเจริญสหายเลือดต้องล้างด้วยเลือดคำขวัญตรงนี้ และมันก็กระจายทั่วประเทศในที่สุดพรรคคอมมิวนิสต์ลงสู่ชนบทจัดตั้งกองทัพขึ้นมา แล้วกว่าที่มันจะจบลงได้มันสูญเสียกันเท่าไหร่มันไม่ใช่พอเกิดแล้วมันดับง่ายนะก็เหมือนวันนี้เมื่อเสื้อแดงมันเกิดแล้วมึงปราบกี่หนนะมึงปราบไม่หมดหรอก ปราบไม่หมด ปราบเมษาห้าสองครับขึ้นมากกว่าเดิมนะครับปราบพฤษภาห้าสามวันนี้หนักกว่าเดิม แล้วแดงต่อไปเป็นแดงคุณภาพมากกว่าเดิม ปราบแดงทั้งแผ่นดินแดงทั้งแผ่นดินเรียกร้องแค่เปลี่ยนรัฐบาล มันก็เกิดแดงสยามแดงรัฐสยามไม่ได้เรียกร้องให้เปลี่ยนรัฐบาลแต่ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนโครงสร้างประเทศ แดงทั้งแผ่นดินสู้แค่ปฏิรูปแดงสยามปฏิวัติ แดงทั้งแผ่นดินสู้มาสี่ปีแดงสยามสามสิบแปดปีครับ กูเขี้ยวยาวพอกับมึงอะ เขี้ยวมึงไม่ยาวกับกูหรอก <laughs> ถ้ากูเขี้ยวไม่ยาวเนี่ยกูไม่เฉียดฉิวได้อย่างนี้หรอก พี่น้องเห็นไหม และต่อไปคนเสื้อแดงมันจะต้องมีทฤษฎีมีแนวทางมียุทธศาสตร์แล้ว วันนี้ไม่ใช่ถือแต่ตีนตบเยี่ยวๆอย่างเดียวนะต้องรู้แล้ว การต่อสู้ต้องยกระดับขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นคนเสื้อแดง จะมีความเข้มแข็งเข้มแข็งและมีความรู้มากขึ้นในการต่อสู้กับเทวดาทั้งหลายครับ ตอนนั้นคนเสื้อแดงไม่รู้ว่าสู้กับใครอ่ะนึกว่าสู้กับอภิสิทธิ์ ยังไม่รู้ นะครับ แต่ผ่านการเวลาผ่านการต่อสู้มายาวนาน หกปีความรับรู้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเห็นไหม ท่ามกลางการต่อสู้ท่ามกลางความเจ็บปวดเลือดและน้ำตาและชีวิตสิ่งที่ตามมาก็คือความรับรู้ จากเดิมทีเราคิดว่าสู้กับพันธมิตร ต่อมาเรารู้ว่าไม่ใช่สู้กับพันธมิตรโผล่มาแล้วครับไอ้คมชทหารต่อมาเรารู้ว่าสู้กับไอ้ตุ๊กเท่าอืม อืม จนกระทั่งว่าต่อมาเราก็เริ่มรู้อีกทีเมื่อมีการปะทะกันนะครับระหว่างพันธมิตรกับตำรวจและผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตและผู้หญิงคนหนึ่งไปงานศพ อืม เราก็รู้ว่าอ๋อ นี่เราสู้กับคนนี้นี่นะ อืมไม่เอ่ยคนสวยแล้วนะเพราะรับปากไว้แล้วไม่พูดอืม แล้วเราก็ยังคิดว่าแค่นั้นแหละ <laughs> เราคิดว่าแค่นั้นแหละ จนกระทั่งต่อมาหลังเหตุการณ์ราชประสงค์ ที่นี่คนเสื้อแดงตาสว่างโร่เลยโอ้โหไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวเที่นี่ทั้งผู้ชายด้วยมาทั้งคลอกเลยที่นี่บอก ตาสว่างแล้วครับ นี่คือพัฒนาการความรับรู้ในการต่อสู้รู้และเมื่อรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนต้นตอมันอยู่ตรงไหนนั่นเราชนะไปค่อนทางแล้วครับพี่น้อง ชนะไปค่อนทางแล้ว ดังนั้นวันนี้เมื่อมันเปิดเผยมาทุกอย่างแล้ว เราหลีกไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงต้นตอปัญหา เมื่อคืนผมก็พูด นะครับ วันนี้เราต้องพูดถึงพระเจ้าแผ่นดินแล้วครับ พูดถึงพระเจ้าแผ่นดินแล้วครับ ที่ต้องพูดถึงพระเจ้าแผ่นดินเพราะมีคนดึงพระเจ้าแผ่นดินลงมา ดึงลงมาแสวงหาประโยชน์ดึงลงมาแสวงหาอำนาจ ถามว่าประชาธิปัตย์ดึงลงมาหรือเปล่า ถ้าลำพังประชาธิปัตย์มึงไม่มีทางได้เป็นรัฐบาล แล้ววันนี้ประชาธิปัตย์ครับพี่น้องตำรวจทหารครับ มันดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเดิมพันสำหรับพรรคของมันแล้ว รวมทั้งในคณะรัฐบาลรวมทั้งไอ้พรรคภูมิใจไทยด้วยทำไมไปเที่ยวขึ้นป้ายปกป้องสถาบันทำไมเจ้ากล่าวหาคนนี้ไม่จงรักภักดีคนนั้นจะล้มเจ้าทำไมรัฐบาลนี้มันถึงทำ เพราะมันต้องการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อความอยู่รอดของมันมันต้องการให้คนในประเทศได้เห็นว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์และรัฐบาลนี้ล้มระบอบพระมหากษัตริย์อยู่ไม่ได้ นี่มันต้องการสื่ออย่างนี้ ดังนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่า จะต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ทำไมปล่อยให้พวกนี้มันดึงสถาบันลงมาอย่างนี้ เราต้องดูตัวอย่างประเทศต่างๆทั่วโลกวันนี้ครับ ศึกษาบทเรียนจากเนปาล แล้วก็ เราดู เรื่องประเทศภูฏาน ผมกำลังศึกษาเรื่องเนปาลกับภูฏาน บทเรียนจากเนปาลศึกษาการแก้ปัญหาของประเทศภูฏานพี่น้องครับ บทเรียนจากเนปาลคืออะไร เนปาลเหมือนกับเราไม่ผิดเลยครับ เมื่อประมาณประมาณสักสิบปีที่ผ่านมานี่เอง เนปาลก็แบ่งกันเป็นแบบนี้มีฝ่ายรัฐบาลมีฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านก็ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลรัฐบาลก็ปราบปรามเหมือนกันไม่มีผิดครับเหมือนกับของเราไม่มีผิด จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปั่นป่วนวุ่นวายครับนะไม่มีเสถียรภาพ กษัตริย์ของเนปาลชื่อกษัตริย์ขยานเนนทรา ยึดอำนาจ ปกครองประเทศนะครับด้วยรัฐบาล นะครับรัฐบาลแห่งชาติของกษัตริย์ พอยึดอำนาจเสร็จเรียบร้อยครับทำให้ฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านที่เคยทะเลาะกัน มันก็กลายเป็นฝ่ายค้านหมด ฝ่ายรัฐบาลก็กลายเป็นรัฐบาลของกษัตริย์ขยาเนนทราในที่สุดฝ่ายรัฐบาลเก่ากับฝ่ายค้านก็จับมือกัน แล้วก็ต่อต้านต่อสู้กับรัฐบาลของกษัตริย์ขยาเนนทรา มีการประท้วงมีการลุกฮือขึ้นสู้ นะครับไม่ต่างอะไรของเรา เขาก็เคลื่อนไหวในทางยุติสะสมกำลังรอคอยโอกาสในทางยุทธศาสตร์ จนกระทั่งคนเนปาลตาสว่างทั้งแผ่นดิน ตำรวจเนปาลตาสว่าง ทหารเนปาลตาสว่างครับ พอถึงเวลาลุกขึ้นสู้ ประชาชนเนปาลครับ ปิดล้อมกรุงกาฐมัณฑุเมืองหลวงใช้กำ